สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดตะโกนะครับ จะพาทุกคนนะครับ มากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ แล้วก็จะ พาทุกคนนะครับมาอัปเดต ราคาวัตถุมงคลกันนะครับ ว่า จะมี ราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมกันนะครับว่า มีไหมครับ วัตถุมงคลด้านในก็จะมีนะครับ แล้วก็ด้านนอกก็จะมี อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ ด้านนอกครับเข้าไปด้านในกัน ครับทุกคนครับนี่ครับ บูชาดอกไม้ตามกำลังศรัทธานะครับ ทุกคนครับมุมนี้เลย แล้วก็ ตรงนี้ครับซื้อที่ดินครับ คนครับ ครับ นี่คือสรีระสังขารของหลวงพ่อรวย ปราสาทติโกนะครับ วันนี้ก็ ผู้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับนี่ครับ คาถาบูชาหลวงพ่อรวย ครับตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ของ ที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยครับ ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ภายใน เจดีย์ เข้ามาด้านในก็ บรรยากาศก็ เย็นดีครับ มุมนี้ก็จะอยู่โซนด้านหลังนะครับ ของสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยครับเดินเข้ามาด้านหลังเลยนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้เราดูมุมนี้ก็จะเป็น จุดเช่าบูชาวัตถุมงคลที่อยู่ภายใน มหาเจดีย์นะครับ ก็สามารถเช่าได้ก็ได้เลยนะครับโอ้นี่ครับเป็นรูปภาพของหลวง พ่อรวยครับ400 บาทนะครับ400 บาทเป็นภาพใหญ่เลยครับทุกคนครับนี่ครับ400 บาทอันนี้ โอ้เป็นชุดครับทุกคนครับ ชุด เป็นเหรียญลงยาครับเหรียญเล็กๆลงยา3 เหรียญแล้วก็แถมด้วยรูปภาพนะครับ ครับ600 บาทนะครับ ชุด หนุนดวงเรียกทรัพย์ วันนี้ชุดนี้100 บาทนะครับทุกคนครับ ครับ พยัญด้านล่างครับ60 บาทนะครับ เหรียญเงินลงยาโอ้ ลงยา น้ำเงินลงยาเขียว ลงยาแดงครับ จำนวนสร้าง99 เหรียญ 1,500 หมดเลยนะครับนี่ครับ เหรียญทองเหลืองสร้างหมื่นเหรียญครับ30 บาทนะครับ อะไรลงยาน้ำเงินครับ599จำนวนสร้างนะครับ บูชา300เหมือนกันเลยนะครับ มีลงยาน้ำเงินกับลงยาแดงนะครับ เลท4 บาทครับ199 เหรียญ 4,000 นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เลทเงิน4 บาทครับ 3,500 อีก2 บาทครับ2 บาท 2,500 นะครับ รวยมั่นคงนะครับรุ่นรวยมั่นคงนะครับ2 บาท 3,000 นี่ครับ 3,000 หมดเลยนะครับ1 บาท 2,000 นะครับ เลทครับเลทเงินลงยา นี่ครับ3 สี มี2 สีนะครับ 2,000 ทีนี้ขนาด1 บาทนะครับ เลทเงินธรรมดา 1,500 นะครับ โอ้กำไร 2.5 บาทจำนวนสร้าง 2,568 วง บูชา 3,000 นะครับ แหวน เนื้อเงินหญิง จำนวนสร้าง1,000 วงบูชา800ลงยาแดงนะครับ 1,000 บาท แหวนเงินนะครับ นี่ก็ราคาเดียวกันนะครับมีลงยาแดงกับลงยาน้ำเงินนะครับ แหวนของผู้ชาย 1,100 นะครับ แล้วก็ 1,300 นะครับ เป็น แหวนเงินนะครับแหวนเงิน เหรียญเนื้อเงินลงยาจำนวนสร้าง 99 เหรียญ 1,800 นะครับ ลงยาเขียวลงยาฟ้า ลงยา น้ำเงินแล้วก็ลงยาแดงนะครับ นี่ครับ จำนวนสร้าง 99 เหรียญนะครับ บูชา 1,800 หมดเลยนะครับนี่ครับ รวยมั่นคงนะครับรุ่นรวยมั่นคงเหรียญกะไหล ลงยาขาว จำนวนสร้าง 999 เหรียญครับบูชา 400 นะครับ ลงยา ขาว ลงยาแดง ลงยาน้ำเงิน ลงยาฟ้า แล้วก็ลงยาเขียวนะครับเหรียญกระไหลนะครับ รุ่นรวยมั่นคงนี่ครับราคา 400 บาทหมด
มานี่มาถ่ายให้แม่ด้วย
ทุกเหรียญเลยนะครับ
มาถ่ายของพี่เขาเนี่ย ของพี่เขา200ถ่ายให้เห็น200
เหรียญอัลปาก้าจำนวนสร้าง 2,000 เหรียญครับ 250 ครับ เหรียญทองแดงลมดำ 2,000 เหรียญครับ160 บาทนะครับ รุ่นรวยมั่นคงนะครับนี่ครับ
แล้วก็ไปนั่งเล่นตรงนู้น
ทองทิพย์ จาเงาครับ160 บาทเหมือนกันครับ
3 เหรียญ600เหรอใช่ไหม
ตรงนู้นครับนี่ครับ350นะครับ ตรงนี้ก็3 เหรียญ600นะครับ รวยมหามงคล 2568นะครับ ใบโพก็100 บาทนะครับ โอ้ทุกคนครับ
นี่ กำไรนี้มีขนาด
ตรงนี้ครับ 5 เหรียญครับ5 เหรียญ
2.5 บาท
100ครับ
อัน เป็นแบบนี้
เหรียญเนื้อเงิน
สวยนะ
ลงยาฟ้าสีน้ำเงินครับ700ครับบูชา
มันมีขนาดไหมต้องสั่ง
ก็จ้า เข็มกัดครับรวยเงินครับ300เข็มกัดรวยทองครับ300ครับ
เดี๋ยวซื้อให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ก็100 บาทนะครับ
ได้ไหมคะ
สีพึ่งมหารวย59สายรัดก็20 บาทนะครับ วันนี้ก็ เยอะครับ ผู้คนสนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยกันก็เยอะแยะเลยครับ อยู่ใน มหาเจดีย์นะครับ นี่ครับภาพก็400นะครับ นี่ครับรูปภาพ หลวงพ่อรวย200นะครับ
สอบถามได้นะคะ
โอ้
เหรียญเงิน1,800
รวยมั่นคง
เงินลงยาแดง
นี่ครับ500ก็500นะครับ เป็นชุดๆเลยนะครับ นี่ครับทุกคนครับ กฐินปี2568นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายรายการให้ชมอีกนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านนอกนะครับ ถ้าเดินมาทางอุโบสถก็จะเจอ จุดเช่าบูชาของวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยครับ เป็นของในวัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็400 บาทนะครับ เป็นรูปภาพบานใหญ่เลยนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ400 บาท นี่ก็โอ้ หลวงพ่อรวย7 นิ้วครับ 7,000 บาทนะครับ หลวงพ่อบุญฤทธิ์7 นิ้วครับ 7,000 บาทเหมือนกัน นี่เป็นผ้ายันครับโอ้เป็นแบบ เคลือบ สวยงามนะครับทุกคนครับ600 บาทนะครับ อันนี้ผ้ายันรุ่นสมโภชมหาธาตุเจดีย์มงคล สิทธาจารย์นะครับทุกคน ขนาด A4 สีม่วง จำนวนสร้าง568ผืนละ60 บาทนะครับ ตรงนี้เป็น กองกฐินกองละ500 บาทครับโอ้นี่คือกฐิน รวยมั่นคงจะมีเหรียญ500 บาท ป้ายร้านค้าจำนวน1ใบครับแล้วก็ มีเหรียญของหลวงพ่อรวยครับรุ่นรวยมั่นคงนะครับกฐินปี68นะครับ500 บาทครับนี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือกฐินกองละ500 บาทนะครับ โอ้นี่ครับกฐินนี่คือเหรียญครับเหรียญกฐิน กฐินกองละ 3,500 1,000 กองนะครับ เลทเงินลงยาฟ้าขนาด2 บาท1 เส้น นี่ครับ เหรียญ ทองแดงรมดำจำนวน30 เหรียญโอ้นี่ครับทุกคนครับ กฐิน กองละ 3,500 นะครับ นี่คือกฐินกองละ 2,500 จำนวน1,000 กอง รับเลท เนื้อเงินลงยาฟ้า1 เส้น1 บาทครับ จำนวน1 เส้นแล้วก็ ทองทิพย์ จาเงา30 เหรียญครับนี่ครับ เป็นเหรียญครับ ตรงนี้โอ้นี่ครับ นี่ครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงให้ชมนะครับท้ายคลิปนะครับทุกคนครับ นี่ก็350นะครับแขวนใบโพ100 บาทนะครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดท้ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ว่ามี อะไรแบบไหนบ้างครับกฐินปี 2568ครับรวยมั่นคง หลวงพ่อรวยภาษาตีโกครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ